นะฮะมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เราเล่าเรื่องของหวยทิพย์เนี่ยมาอยู่เรื่อยๆ
ใช
นะฮะห่ลายวันแล้วนะฮะล่าสุดมามีอีกเคสหนึ่งไม่ใช่หวยคราวนี้
อะไรอะ
คนกำลังตั้งข้อสงสัยว่าเป็นจนทิพย์หรือเปล่า
จนทิพย์
จนทิพย์หรือเปล่าใช้คำว่าหรือเปล่าอยู่นะคุณผู้ชม
เอาเหรอจนไม่จริง เพราะเรายังไม่รู้
อย่าเพิ่งไปฟันธงว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไง
อืม
ค่อยๆฟังเรื่องนี้ไปนะฮะอ่ะนะฮะคนที่หลายๆคนเขามองว่าจนทิพย์หรือเปล่าก็คือชื่อว่าน้องวีน
ค่ะ
น้องวีนเป็นใครน้องวีนนะฮะเป็นน้องอยู่ที่ชั้นมัธยมปีที่6นะฮะปรากฏว่าน้องสอบติดคณะแพทยศาสตร์
เก่ง
เรียนเก่งมากๆเป็นคนแรกในรอบ40 ปีของโรงเรียน
โห
ที่สอบติดคณะแพทยศาสตร์ปกติถ้าคนเราเนี่ยสอบติดแพทยศาสตร์ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง
ค่ะ ดีใจสิ แล้วก็โอ้โหต้องตั้งใจเรียนเพราะว่านานๆสอบติดทั้งที แล้วเราก็ต้องทำเป็นแบบอาชีพในอนาคตได้หนูนี่เคยไปสอบไม่ติด
ปรากฏว่า
หนูสอบติดโรงพยาบาลประสาทตอนนั้น เขาไม่รับด้วย พอสอบติดแล้วพอไปรายงานตัวเขา
เหรออันนั้นไม่ได้สอบติดมั้งอันนั้นคนพาไปส่ง
อ๋อ ไม่ได้บ้านะ แต่เห็นในนั้นเขาเรียกว่าคนไข้เฉยๆ
นั่นแหละ
อ๋อ นี่แต่สอบติด ถ้าเป็นพี่สอบติดพี่ทำไงล่ะอ้าว
อันนี้ ผมก็ต้องดีใจสิแต่ปรากฏว่าพอน้องสอบติดนะภาพที่ออกมาสู่สังคมก็คือว่าน้องร้องไห้กับคุณแม่
ใช่ อ้าว
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะก็คือว่าบ้านนี้ฮะฐานะยากจนนะครับคุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ๋อ ค่ะ
นะฮะคุณแม่ก็เลยแบบออกมาไลฟ์นะฮะมาถ่าย Facebook กับน้องบอกว่าเนี่ยคือน้องอ่ะสอบติดแพทยศาสตร์แต่ว่าตัวเองไม่มั่นใจเลยว่าจะมีเงินเนี่ยส่งน้องเรียนได้จนถึงจบหรือเปล่า
ค่ะ
อยากจะขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้องช่วยกันเหมือนแบบช่วยกันส่งน้องเรียนอะประมาณนี้เนาะแล้วก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรก็หวังว่าคนละแบบ5
อือฮึ
บาท10 บาทอะไรก็ว่ากันไปช่วยบริจาคให้น้องนะฮะปรากฏว่าก็มีคน ส่งเงินมาช่วยนะฮะใช้เวลาบริจาคอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
ประมาณ2 วัน
2 วันเอง
2 วันก็ปิดรับบริจาค
ค่ะ
นะฮะโดยที่น้องมาโพสต์ขอบคุณบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่บริจาคมาน้องจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดจะเอาทุนการศึกษาเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะฮะณตอนนั้นเนี่ยตามข่าวนะเขาบอกมาว่าตอนนั้นน้องก็ได้ไปประมาณสักหลักแสนละ
ค่ะ
ประมาณสัก7-8 แสนประมาณนี้แหละซึ่งน้องก็มองว่าเพียงพอละ
อืม
ที่จะเรียนจนจบนะฮะจุดเริ่มต้นมันคืออย่างนี้นะฮะแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
หลังจากนั้นนะฮะ มันมีการไปขุดคุยมานะฮะไม่รู้อีท่าไหนมีคนไปค้นหารูปของน้องว่าก่อนที่น้องจะมาขอรับบริจาคนะครับมีภาพน้อง ถ่ายรูปนะเหมือนเซลฟี่ผ่านกระจกนะฮะ มีภาพไหมครับมีภาพอ้าวนี่ฮะ มีภาพถือ iPhone แล้วก็ในข้อมือมี Apple Watch อยู่ในมือ มูลค่าเขาตีมาเนี่ย iPhone ก็ประมาณ 26,600 บาทนะฮะ Apple Watch เนี่ย 15,900 บาท
ค่ะ
คนก็เลยมองว่าอ้าว ก่อนจะมาขอรับบริจาคอ่ะเฮ้ย ก็มีเงินซื้อของประมาณนี้นี่
ของจริงไหม ไม่รู้ น่าจะเป็นของจริงใช่ไหม
คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดออกมาจากปากน้องหรือแม่ของน้องว่าจริงไม่จริงแต่คนก็ฟันธงไปแล้วว่าน่าจะเป็นของจริง
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมค่อยๆฟังไปนะเพราะว่าจากคำถามของชมพู่อ่ะเดี๋ยวจะมีคำตอบอยู่นะฮะคนก็เข้าไปมองกันนะฮะว่าเฮ้ยอ้าวยังไงอ่ะถ้าหากว่าจะมารับบริจาคอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีเงินซื้อมือถือกับ
อืม
Apple Watch หรือเปล่าคนตามลื้อไปอีกฮะไปดูรูปในอดีตอีกปรากฏว่าก็ไปดูว่าอ้าว คุณแม่ของน้องที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะเฮ้ย ก็มีรถยนต์ใช้
อืม
เฮ้ย ก็มีทองคำใส่
ค่ะ
อ้าว เอ๊ะเนี่ยฮะตามภาพเอ๊ะตกลง จนทิพย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะจากนั้นฮะมีเพจดังเพจหนึ่งฮะเขาก็ออกมาเขาพิมพ์อย่างนี้คุณผู้ชมครับ ก่อนผมจะเป็นหมอผมเป็นขอทานมาก่อน หนุ่มเมืองสุดเก่งสอบติดหมอคนแรกของโรงเรียนผุดไอเดียเรียนฟรี ไม่ต้องเป็นหนี้กยศ.มาเปิดรับบริจาคเอาเองเอาไปจ่ายค่าเทอมแถมกล้องเท่ๆเอาไว้เดินแอค หนุ่มเมืองลุงพาแม่ถ่ายรูปด้วย iPhone 12 Max กดถ่ายรูปด้วย Apple Watch Series ของเงินค่าเทอมเรียนจากพวกใช้ Android ล่าสุดปิดบริจาคเรียบร้อย เตรียมเก็บกระเป๋าดื่มด่ำบรรยากาศนักศึกษาแพทย์แบบไม่ต้องดิ้นรนหาเงินค่าเทอมให้ลำบากแม่และตัวเองในอนาคต เขามาโพสต์แบบนี้คนก็เลยยิ่งไปจับจ้องว่าเฮ้ยตกลงเรื่องจริงมันเป็นอะไรยังไงกันเนี่ยทำไมอ่ะ แล้วก็คือคนที่บริจาคไปผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะรู้สึก ก็คือทำบุญไปแล้วล่ะสบายใจไปแล้วล่ะแต่พอมาเห็นข่าวมันก็อาจจะแอบแบบเอ๊ะตกลงเอ๊ะเราทำบุญไปนี่มันได้บุญหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ้าว หรือว่าไปส่งเสริมในทางอะไรที่ผิดหรือเปล่า
มันก็เลยมีเอ๊ะอะ
อืม
อะไรเหรอเนี่ยตามขึ้นมา
ค่ะ
เนี่ยแหละนะฮะคนเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าหากว่าฐานะไม่ได้ยากจนจริงๆอะถ้าไม่ได้ยากจนจริงๆนะ คือก็ไปกู้กยศ.ไหมล่ะทำไมจะต้องมารับบริจาคอะไรแบบนี้
ค่ะ
นะค่อยๆฟังไปนะคุณผู้ชมนะอย่าเพิ่งไปฟันธงนะนี่คือเราเล่าตามเรื่องราว
จ้ะ นะคะ
นะครับ
อ่ะหลังจากเรื่องนี้แชร์ออกไปนะคะก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยเนาะพี่ก๊อฟเนาะ
นะฮะ
ก็บอกว่าขอบริจาคทำไมล่ะแล้วตอนนี้ปิดรับบริจาคไปแล้วแต่ไม่ได้แจ้งยอดเงินเลยว่าได้รับเงินบริจาคเท่าไหร่
เนี่ย
แล้วหลายคนก็บอกว่าอ้าวเนี่ยอย่างที่พี่ก๊อฟบอกถ้าไม่มีค่าเล่าเรียนจริงๆเขามีกยศให้กู้
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วเวลาเรียนจบแล้วก็ไปชดใช้ตอนมีรายได้
ก็นั่นน่ะสิ
เนาะทำไมไม่ทำแบบนั้นหลังประเด็นนี้กลายเป็นกระแสสังคมคุณผู้ชมค่ะนายพิเชษฐ์ญาติผู้ใหญ่ของครอบครัวน้องวีนค่ะก็ออกมาเผยบอกว่า ครอบครัวนี้เขาเปราะบางนะเขายากจนจริงๆ
ครับ
รายได้ที่ได้เนี่ยได้จากการกรีดยางรับซื้อเศษยางประมาณ 300-400 บาทบางวันเนี่ยจะซื้อข้าวสารให้ลูกทั้งสองคนก็แทบจะไม่มีเนื่องจากฝนตกหนักไม่ได้ออกไปกรีดยางส่วนที่สังคมบอกว่าไม่จนจริงหรอกซื้อมือถือแพงๆเขาบอกว่าจริงๆน้องไม่ได้เรียนพิเศษนะก็ต้องค้นคว้าหาความรู้จากออนไลน์ก็เลยต้องใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย
อืม ครับ
เพื่อสอบศึกษาต่อคณะแพทย์ตามความฝันจึงมีความจำเป็นในส่วนนี้
อันนี้ก็คือตอบคำถามของชมพู่ก็คือตีความซะว่าเป็นของจริงอะสิ
ของจริง
แล้วก็เหมือนว่าน้องจำเป็นต้องมีเพื่อเอาไว้ใช้เรื่องการศึกษา
เดี๋ยวนี้คือโทรศัพท์มันก็ค้นหาข้อมูลได้ก็เข้าใจนะใช้ในการเป็นสื่อการเรียนการสอนโดยเฉพาะโควิดต้องเรียนออนไลน์หรือเปล่าอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ในส่วนหนึ่งนะ
คืออันนี้เข้าใจนะแต่ว่าคือในโซเชียลอ่ะในสังคมเขามีคำถามไงว่าเรื่องมือถือพอจะเข้าใจได้เอาไว้หาข้อมูลไอ้ที่เขาติดใจหลักๆเลยอ่ะ Apple Watch เขามองว่า
เอาไว้ทำอะไรอะพี่หนูไม่มีอะ
ผมก็ไม่มี
หนูก็ไม่มีเอาไว้จับหัวใจเนี่ยเหรอ
ราคามันเป็นหมื่นไงเราก็ยังทำใจซื้อไม่ได้ คือมันเป็นคำถามสำหรับสังคมนะคุณผู้ชมนะว่าคือเขามองว่าไอ iPhone โอเคเอาไว้ search ข้อมูลใน Google อะไรก็ว่ากันไปแต่เขาถามกันว่าแล้ว Apple Watch มันจำเป็นขนาดนั้นไหม
อ่ะอันนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ชี้แจงนะเราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปได้เป็นของขวัญหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวก็ว่ากันไปเดี๋ยวต้อง
ไอ้หมื่นกว่าบาทเนี่ย เออ ถึงบอกอย่าเพิ่งฟันธงเดี๋ยว
รอเขามาชี้แจงก่อน
รอฟังน้องชี้แจง
ซึ่งโทรศัพท์ทางญาติเขาชี้แจงว่าที่มีใช้เนี่ยที่ใช้ถ่ายรูปเนี่ยไอ้ 26,600 เนี่ยเขาบอกว่าแม่ไปยืมเขามา ไปกู้โดยใช้การผ่อนเป็นงวดๆเพื่อที่จะซื้อให้เป็นอนาคตของลูกค่ะแล้วตอนนี้เขาบอกว่าที่สังคมกล่าวโจมตีนะเพราะว่าอีกด้านหนึ่งสังคมไม่รู้ว่าครอบครัวนี้เป็นยังไงก็ต้องขอบคุณโซเชียลด้วยนะที่ทำให้ผู้มีเมตตาจิตเนี่ยส่งเงินมาช่วยเหลือ
อ๋อ ครับ อืม
แล้วคนที่โจมตีเนี่ยเขาคงไม่รู้ความลึกตื้นหนาบางไม่รู้ว่าวันที่ไม่มีจะกินวันที่จนเนี่ยมันเจ็บปวดขนาดไหน
เออ
แล้วน้องวีนเนี่ยก็บอกว่าคือต้นกล้าทางการแพทย์เหตุการณ์นี้ถือว่าโชคดีนะที่ประชาชนแบ่งปันจิตศรัทธามาให้
ครับ
อันนี้คือมุมที่ญาติชี้แจงนะคะ
อืม
ด้านอีกด้านหนึ่งนายสมคิดทองสงค่ะอดีตผอ.โรงเรียนบางแก้วพิทยาคมแล้วก็ผอ.โรงเรียนปัญญาวุฒิจังหวัดพัทลุงเขาบอกว่ายอดตอนนี้นะอัปเดตทางระบบเนี่ยมีประมาณ 800,000 แล้ว
เออ
ส่วนทางอื่นๆไม่ทราบตัวเลขที่แน่นอนเขาบอกว่าการที่เขามีโทรศัพท์ไม่ได้บอกว่าเขามีเงินนะถ้าเขามีเงินฟังเหตุผลก่อนนะทำไมเขาจึงไม่ไปเรียนในตัวจังหวัดโรงเรียนดีๆค่าเทอมสูงๆล่ะการที่เขามีความพร้อมด้านสมองแต่ไม่ไปเรียนต่อโรงเรียนที่มีชื่อเสียงก็เพราะอะไรก็เพราะว่าครอบครัวเขาไม่มีเงินไงการที่เขาไปซื้อโทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กมาใช้ก็เพื่อนำมาค้นคว้าหาความรู้เขาต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเพราะเขาตั้งใจจะเป็นหมอต้องใช้สื่อที่ทันสมัยทำให้แม่เนี่ยปัจจุบันก็ต้องเป็นหนี้จึงฝากไปยังทุกฝ่ายก่อนนะว่าเวลาจะพิจารณาใครต้องพิจารณาให้รอบด้านอย่าเอาสิ่งที่คนอื่นบอกกล่าวมาคิดเองอันนี้2ด้าน2มุมต้องบอกว่าเรื่องทุกเรื่องนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ครับ ใช่
เป็นเหรียญ2ด้านมันมีทั้งมุมบวกและมุมลบ
ใช่ ครับ
ถ้ามุมชมพู่นะในฐานะที่เคยเป็นเด็กยากจนมาก่อน
อืม
เข้าใจความลำบากและมุมของความยากจนมากๆแต่ในช่วงที่ชมพู่ลำบากเด็กๆชมพู่ก็ไม่ได้เลือกทางออกที่จะยืมหรือรับบริจาค
เออ
เพราะเราก็ออกไปหารายได้ด้วยตัวเอง
พยายามหาด้วยตัวเอง
หนูไปแจกใบปลิวพี่หนูไปร้องเพลงตอนกลางคืนหนูก็ได้ค่าขนมมาเพื่อเป็นค่าเทอมเหมือนกันซึ่งถามว่าผิดไหมในการรับบริจาคไม่ผิดถ้าคุณลำบาก
อืม ใช่
100% จริงๆ
เอางี้เรื่องนี้นะคุณผู้ชมมันจะพลิกเป็นอีกด้านเลยถ้าหากว่าหลังจากที่โดนขุดคุยไปเรื่อยปรากฏว่าบ้านน้องเป็นเพิงไม้ เป็นสังกะสีน้ำรั่ว
อ่ะ
คือแบบว่ามันภาพมันออกมาลำบากมากๆอ่ะ
ต้องเดินออกจากบ้านเพื่อไปโรงเรียนหรือแบบอะไรอีกมุมนึงที่แบบอ่ะ
มันจะเป็นอีกทางหนึ่งไปเลยแต่เผอิญเขาดันไปเจอภาพเช่นเนี่ยน้องมี
ใช่
iPhone มี Apple Watch คุณแม่ขับรถมีทองใส่มันก็เลยไปอีกเรื่องหนึ่ง
มันก็เลยมองอีกมุมว่ามันไม่ได้ลำบากถึงขนาดต้องมาขอรับบริจาคหรือเปล่าขอรับบริจาคก็มันก็มีมุมนึงคนไทยอะขี้สงสารอยู่แล้วพี่ก๊อฟแหมเราเห็นนะเราก็ยังโอนง่ายเลยเวลาเห็นเหตุการณ์อะไรแบบนี้
อืม เออ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งการรับบริจาคก็เป็นอีกทางนึงแต่ถ้าลำบากจริงๆอย่างที่พี่ก๊อฟว่าไปดูเหตุการณ์ว่าบ้านจนจริงไม่มีแม้แต่เสื้อผ้านักเรียนจะใส่ไม่มีแม้นี่ทำอะไรกันคนลำบาก
อืม เออ
เคยเห็นมันมีลำบากจริงคุณผู้ชม
ใช่ใช่
ลำบากแบบพยายามไปหารายได้เสริมพยายามอด่กัดก้อนเกลือกินแล้วแต่ก็ยังใช้หนี้ไม่หมดอ่ะแต่ก็ไม่เคยขอเงินใครอันนี้มันมีมุมอีกมุมที่ลำบากจริงๆนะ
ใช ใช่ ใช่ เออ
แต่อย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งวิจารณ์หรือวิพากษ์วิจารณ์ใครเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อีกมุมหนึ่งภาพโซเชียลใครจะมาโชว์ว่าฉันกำลังไม่มีรองเท้าใส่ฉันกำลังลำบากนอนตากฝนอยู่ในกระท่อมเข้าใจปะ
ใช่ เออ เออบางทีก็ไม่ได้อยากให้คนรู้ไง
มุมลำบากไม่ค่อยมีคนโพสต์หรอกก็จะโพสต์ในมุมที่มีความสุขและมุมแห่งความสบาย
เออ เออ เพราะฉะนั้นนะฮะรอฟังกันต่อไปว่าสุดท้ายเนี่ยทางครอบครัวของน้องวีนจะออกมาชี้แจงอะไรยังไง
ค่ะ
เนาะนะฮะอย่าเพิ่งไปฟันธงว่าน้องมาหลอกลวงเอางี้ดีกว่า นะครับ
หรือไม่ก็จริงๆทางออกของทุกๆคนนะสมมุติว่ามีบ้านอื่นที่ลำบากกำลังดูอยู่อ้าวบ้านฉันก็จนเหมือนกันฉันจะหาทางออกยังไงดีกยศมีกู้
อืม
แต่ขอแค่เรียนจบมีงานทำแล้วใช้หนี้แค่นั้นเอง
อันนี้สำคัญนะอันนี้ก็พูดกันอยู่บ่อยๆนะว่าเวลามีรายได้เนี่ยเอาเงินไปคืนกยศเขาด้วยเพราะว่ามันจะต้องมีคนรุ่นหลังๆมากู้เหมือนกันไงไม่ใช่ว่าจบที่รุ่นของคุณ
แค่นี้เอง ต้องใช้ทุนเนี้ย แล้วบางทีนะคนที่ค้ำคือใครครูประจำชั้นแล้วครูมานั่งใช้หนี้บางคนอ่ะผูกคอตายฆ่าตัวตายเลยเพราะว่าไม่มีเงินไปใช้ให้ลูกศิษย์หนอ
อืม ก็ใช่ไงสิ อืม อืมอ้าว
อ่ะ
ข่าวนี้ไม่ฟันธงนะฮะก็ฟังหลายๆมุมแล้วก็รอฟังคำอธิบายอีกรอบหนึ่งแล้วกันผมเชื่อว่าต้องออกมาอธิบาย
ค่ะ ต้องอธิบาย
เพราะถ้าไม่อธิบายมันจะไม่จบมันจะไม่จบแล้วคือการแบบเอาง่ายการเข้าไปศึกษาของน้องอ่ะในคณะแพทยศาสตร์มันจะแบบ ไม่สง่าผ่าเผย อธิบายดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ค่ะ